ไม่ใช่เลยหรอก
แต่มันกัดแล้วนะเอารักได้นะช็อตต่อไปอ่ะเตรียม skill ไว้พร้อม
ระเบิดตู้
มาบวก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  slow แล้วเข้าไปทุบบ้องหูไปเรื่อยๆอ่ะ อ้าวสไลด์แล้วนี่
ตัวกูเดินหยุดนิ่งทำไมเนี่ย
วิ่งเร็วจังวะ
ไปไปไปมันจะตายแล้วมี
โอ้ออกแล้ว
slow มีอะไรไหม ฉลาดที่จะแฟดไม่งก
เอายากไหวเฮีย ดีนะครึ่งหลอด
ก็อย่าโดนล็อก
ธริยามาทำไมสัตว์
มันแฟดแล้วนะ
มากับใครเนี่ย
ตอนง้างอ่ะอย่าให้มันเห็นอ่ะพยายามอย่าให้มันเห็น มันจะล็อกส่วนเลย ทันใด
เอาได้นะเตียปะ
มาดักกูหน้าหี
สแกนอีกนานอยู่
เมียนติ ขอเอาลิฟต์ก่อนนะเอาออบเจกต์ส่วน ปล่อยมันหวาดอย่ามาให้มันมายุ่งกับหนูก็พอ มันไม่มีอันติเนี่ยก็โป๊กโป๊กมันไปเลยโป๊กสวนตีสวน
คู่หูคู่หูฝั่งนรกนี่
อาริยาไปนะแม่
เอาอีทาริยาเอาอีกแล้วเหรอ
ฉันเลือดจะหมด แสดงว่ามันน่าจะบอดไปนะ
ลำคาญเว้ยลำคาญทาริยา กูมาแล้วข้างหลังกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วข้างล่างอ่ะ สวย
ไม่ได้ตีว่ะกำลังวาร์ป
จับก่อนนะจับก่อนนะเอ้ย
เฮ้ยได้นะ
เอาดิ
โดนด้วยวะ
น่าจะใช้ teleport นะครับมาเร็วมาก มันไม่มี teleport เรียกวิ่งมาหรอกวิ่งเร็วจังครับ
ตีได้สวย ไหนๆก็ไปแล้ว
เสียดายดึงแล้วไม่ได้เข้าต่อรอจังหวะอีกหน่อยมันก็เลยแบบนิดหน่อย ไปดิอย่าพาฉันมีอันติอยู่นะถ้าแกถึงอ่ะ
อุ้ยโอ้โหเลือดเด้ง
มีอันติแน่เลยอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวไม่มีอีควาย
รักหายระวังนะมันซูม
กูถอยแล้ว อันติ8 วิ
อุ้ยนิดเดียวเองอ่ะ
ถอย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 
อุ้ย
ธริยากำลังไปเท่าที่ตีไหว
แรงแรงภริยา
ไม่เป็นไร ตายตัวหนึ่งก็ยังได้
อีพี่ชูมาทางนี้ มี ulti นะแต่ว่า ulti ตอนนี้ไม่เอเรียวไม่ตายต้องกลับบ้านไปออกของก่อน ทาริยาอีสัตว์
พี่ พี่ดีกว่า
โอ
ไอ้เหี้ย้
อยู่นี่แกมาเช็คกูอันนี้สิฉันมี ulti อยู่แกไปเลย
อันติมันน่าจะมาแล้วเฮีย
ตอม พี่เคคลิปสู้ไปเลยทุบพื้นตึ้งเออ
ฮิวกลับมาแบบเยี่ยมาก
สวยยายพัด
โอ้
ไปเลยไปเลยแกเตรียมสับเอา
โอเคแล้วเตี้ยวเลย
แฟด มันแฟ
หายไปไหนวะ
เฮียอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์
ดหลบ ไม่เป็นไรแฟดหลบก็ตายอยู่ดี มันเสียแฟดก็ยังดี
ไปอินเวดกูมังอี
ถ้ามันมาสวนมันได้นะไออันเนี้ยคิน
ทินแมร์
มันมีอันติแล้วนะมันมีอันติแล้วนะ
เดตอะไม่มีอันนี้
รักถึงก่อน
ที่ไม่มีอันตินะ
รักถึงก่อน
เออพี่มาเลยพี่เดินมาเลย นี่โดนล้อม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 
ตีลิฟตีลิฟช่วยกันตีลิฟช่วยกัน
ตี
อย่าพัดอย่าพึ่งนะอย่าพัดอย่าพัด
พัดพัด
ตีลิฟอยู่อย่าพัด
พัดเดินลงมา ตายละ
มีทำไมใช่ไหม
มี
กูกำลังไปอยู่แต่ว่าไกลมาก
เอ้ยทีนาแม่
เอาทักทางเอาทักทาง
เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กูมา
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ทางนี้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ย ตัวนั้นตีสิ
เฮ้ยดูอ้าว
เออ
เทนแมแฟดเทนแมแฟด
สวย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 
เว็บเดียวกัน
ทาริยาจะตายแล้วทาริยาจะตายแล้ว
อ่า
เทนแมแฟดทาริยาจะตายแล้ว
อันติมันใช้ไปแล้วนะ
ใช่มันใช้กันนี่ไปแล้วใช้แฟดไปแล้วด้วยมามังกรต่อ
ใช้กับเนี้ย ใช้กับแจ็คกันแหละ เอาสองป้อมมันป้อมเดียวเลย
โอ้แหกตึ้ง คิงเด็ดคิงเด็ดอยู่นี่
เฮ้ย
ใครวะน่ะ
ใครว่านะ
เมื่อกี้เคส
ไม่ใช่พี่อะ
ตอนแรกจะไปอ่ะแม่งแค่จะเอารัดแม่งเสือกมีเพื่อนมาก่อน
ต่ำอุ้ย้
โอ
แรงมากรักเลยมันครึ่งหลอด
ว้าว
แสบมากตอนนั้นตอนนี้ตอนนั้น
ตอนนี้คืออะไร ตอนนั้นคือตอนไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยทีทำไมไม่มีอันตีหรือเปล่ามีเหรอ
มาน่าจะมาแล้วน่าจะมาแล้ว
หนี
มี
บวกเลยพี่
ตายค่ะโดนเผาอีนรก ฉันยู่ฉันยู่ฉันยู่
โอ้ยสวยอยู่ได้อยู่สวยเอสเดียว เออ
ควาจะคิวอีสัตว์นรก
อย่าทำแม่ทีละแม่ตัวเดียว
เห็นได้
อันตีไปแล้วค่ะ
ติ
อันตีเปิดด้วย
เป็นไงล่ะเหี้ยมึงเจอคาถาอันดับหนึ่งเข้าไป
สัญญาณนะ สัญญาณ
มังกรมังกร
ตอนนี้ขอกลับบ้านไปเอาเลือดด้วย
สวยเจอ
ฉันไม่มีสมัยแล้วอีเหี้ยมันจะเข้ากูกูเลยต้องสมัยมันสโลมันอีดอกทอง
ฉันมีพ็อกเก็ตฉันมีพ็อกเก็ตฉันมีพ็อกเก็ตตีไปตีไป
แป๊บหนึ่งมานาหมดเหี้ย
ภรรยา
สวย
เอา
อะไร
ไม่ตายด้วยควายเหี้ยไม่ตาย
เออตายสักทีแล้วบางทีแล้วไหมข้างหลังน่าจะยังไม่มี
ไม่กลับกลับ
โง่
อันตีหรอก
กลับกลับกลับ
วาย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 
กูกลับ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 จ้ากูกลับจ้ากูกลับจ้ากูไม่มีเลือดแล้วจ้า
กูกลับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ้วนอย่าเดินไปทางนั้น
บ๊ายบายแล้วที่รัก
อาร์ตี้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 มาทางกู
โอ้ยนิดเดียวอีนั่นมันจะตาย
โอ้
มั่นอะไรอ่ะ
อาร์ตี้ไปเถอะ
โอ้ยมันมีอันตี อีเหี้ย
เฮ้ย
มันมีอันตีมาเลย
ตายซะอีสัตว์นรก
ไอหมด
ตายสาม เฮ้ยมันไม่ตาย
อันนี้ มันมีเด้งเลือด
ใช่มันมีเด้งเลือด
ไม่ทำเหี้ยอะไรเหรอมึง
อย่าพาฉันมี ulti อย่าพาฉันมี ulti มันก็ไม่ทำเหี้ยอะไรแหละมันก็ทำอย่างนั้นแหละถูกแล้วกำลังไปอาร์ตี้กูไปกูไป
กำลังไป
สวยอย่าพัด
โอ้โห
อาร์ตี้สวยอยู่
โอ้ 800 ให้กูมั้ง
บาลอนไหวนะบาลอนไหวนะใครอะอีรัก2 เม็ดเท่านั้นแหละอีดอก เอาบาลอนบาลอนมีสมัยอยู่ อีรักโดนกูเม็ดเดียวเลือดเหลือ 20% อะ
กลับไปกันบ้านหน่อยล่าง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 ข้างล่าง
อาร์ตี้มาตีลุกมา
ไม่ตายไม่เจ็บ
พี่แต่งให้ก็ได้แหม
โอ้โอ้ทำไมมันเล็งผมวะ
ดีหน้าหี
ว้าว
จบรู้จะตอบยังไงละ
มีอันติ วาด มาสมัยแล้วมาสมัยแล้วมาสมัยบูมันไปแล้ว
เจ็บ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 
ก็เอาดิ
ตัวเลยตัวเลย
โดดใส่อีรักสักทีดิรำคาญ
โอ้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  วาย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออ skill skill ไม่ต้องกลัวไม่
แปด แปดแปด
ถอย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 มีใครก็พอแล้ว
ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
กลับก่อนก็ได้ ว้าอ้วนกลับนะ
กูว่ารักน่าจะเกือบตายได้เมื่อกี้เลือดมันลดนิดนึงกูก็เลยเปิด ulti ลองดู
แรงอ่ะ
โอ้ยแทงน้อยก้อนหิน
ครับผม
พ็อกเก็ตใกล้หมดแล้ว
เดินมาเคลียร์วอลตรงนี้
สวัสดีจ้าเอ้ย
ยังไงพี่ชุบเปิดล็อกเก็ตเลย
มันกด
โอ้ย
เข้ามา
ทั้งพุงทั้งแฟดกูก็ยังไม่รอดเลย
สวยอย่าพัด
ต้องเล่นระยะมันไปเข้าไปตาย
มันอันนี้มันกดแฟดกดโกดนี่มันกดทุกอย่างเลย
โอ้โอ้โอ้เจ็บนะเนี่ย
มันเอามาสแต็กอีเนี่ยอย่าเพิ่งนะ ทำดีแล้วล่ะต้องเปิดล็อกเก็ต ไม่งั้นมันหมดฟรีใช้ไปเถอะ
โอ้ตรงนี้มีบอร์ด
จังหวะตัวไหนมันแบบโดดไปแล้วหรือแหลมอ่ะเปิดเลย บนเราอ่ะ
เออนี่ไงโดดละ
มีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ข้างหลังข้างหลัง เอามาหน่อยสิพวกเนี้ย
ถอย
เทนาแม่เทนาแม่อีเหี้ย
โอ้อันติลงกูหมดเลยจ้ะทุกดอก
ถอยมา
ตายนะ ตามมาตายนะ
เฮียกูโดนนี่กูตายแน่
มีคนอยู่ตรงนี้มีคนอยู่ตรงนี้
รักแฟดนะครับ Ignite ไหมไม่แน่ ignite เปล่าวะ
พี่กดดู damage ที่โดนอะ
ไม่ ignite ไม่ ignite ไม่ ignite ครับไม่ ignite
ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าไม่มี
อ๋อทาริยา ignite
ฉันมี ulti นะฉันมี ulti นะฉันมี ulti นะเอาดูดิดูดิเอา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 มี
ทาริยา ignite
ulti นะ
มัน ulti แล้ว
กูดู ulti เอาดิเอาดิ
เผาต่อ
โอ้ยโดนล็อกไอ้เหี้ยโอ้ ที่รักล็อกไม่เยอะ
เอ็ดเรียบล่องหนทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวพุ่งไปตอดเอ็ดเรียวซะหน่อย
เกือบตายดอกเจอ ulti กูเข้าไปอีนี่กด ulti เลย ถึง เปิดตัว damage หลักๆก็ได้เอสเรียวคินเด็ดอะเปิดไปเลยบนอะ
ฝั่งมันหนีกันเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวก็หนีแป๊บเดียวก็หนีมีแต่รักเท่านั้นแหละที่เอาง่ายสุดอะ ทำนี้
แฟด กันสักเลนหนึ่งกันไปเลยกันไปเลย แฟด เฮกดิงมาวเด้งแล้วก็แฟดด้วยเอเรียวแฟดแล้วหาจังหวะได้เลยตอนนี้ต้อง ให้มอไฟเปิดจังหวะอยู่ที่มอไฟคนเดียว เปิดได้นะอีเนี่ยไม่มีแฟดอะ อย่ารอให้มันกด skill ต้องเปิดเลยเปิดหยุดเอ้
ulti เท่าไหร่
มาแล้ว
ยโอเครอก่อนไม่มีแฟดไม่มี ulti
รอก่อนพี่รอก่อนรอก่อน
แต่เพื่อน
เพื่อนไม่เติมนะพี่เพื่อน damage
ตาม damage มีแค่พัดนะ
ตามไม่ทันอ่ะ
ไม่พอนะ
ทันเชื่อเถอะเยพัดแรงจะตายห่าของขนาดนั้น โดดเข้าไปจุกจังจุกจังเยพัดสับหัวแตกหมด
ขอมีคนเติมสักอีกคนหนึ่ง
รัก อยู่นี่ ulti 10 วิ ulti 10 วิ ulti ชั้นเทียเกินครึ่งหลอดแน่นอนมันบางกันหมด อาร์ตี้ขอแค่นั้นแล้วก็มามังกรเอลเดอร์กับบารอนกันจะมา เร็ว เฮ้ยให้มันเข้ามันกระดึงซิดึงซิเอาสักทีซิ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เตรียมสับอย่าพัดไปสับตามไปสับเลย
เฮ้ย
เออสักตัวสักตัว
เออ หายตัวไป อีกคนที่ไอ้นั้นไปนี่นี่
หลบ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 ตัวไหนไม่ถึกหลบหลบหลบ กำลังไปเอลบารอนบารอนอาร์ตี้สวยอาร์ตี้อีสัตว์จะลกหน้าหี
แม่เจ็ดช้าจังวะ
มาเอามาลอนบารอนบารอนแล้วมังกรต่อ
กูเนี่ย เดินช้าจังวะ
เดี๋ยวฉันแรงกว่านี้อีกหน่อยยายพัดฉันจะให้แกเข้าไปสับสวยๆเลย
ขอร้องเลย เอ็ดเรียวอยู่นี่อู้เอ็ดเรียวแม่งตอดอ๋อโดนทีเดียว
ว้าย
นั่นมาทั้งดอกเลยลอยมาเลย
รอดค่ะ
โอ้โหขอโทษครับ
มังกรบนไม่มาอีกแล้วเหรอเหี้ยเนี้ยโอ้ย
เรา recall เร็วอยู่แล้วใครมี teleport ไปการบนเลยเดี๋ยวไปมังกรกันให้หมดมีสมัยอยู่ ถ้าชนะ ulti มันจะเฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้
ไอ้นี่มันเอาเลส
มันสละมันไม่มีแฟด
เออ สวยมาก เฮ้ย มันเคว้นไปแล้ว สวยเกินแล้ว
สวย
แอดซิดคืออะไร
กูโดน
มาขอเติมมังกรหน่อย กูตายแน่เลยตรงเนี้ย ขอบคุณนะ ไม่แรงค่ะอย่ามั่นค่ะ
เฮ้ย
กูมีซอนย่าค่ะก็เอาสิ ก็เอาสิก็ฆ่ากูสิ ไอ้ ulti ไม่ทัน ulti มีแต่ไม่ทันเอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ มีโดดมีอะไรไหมไปต่อมันแฟดแล้วมันแฟดแล้ว
กำลังไปอยู่
เออ ต่อมันจะไปทางโน้นยิง สโลมันมี ulti นะแต่ตาม อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในใครแทงก็แทงไว้
เอ้าทำไมกูไม่ได้แอสซิกอะ
เอาว่าไม่ได้ยิงเหรอเมื่อกี้แปลกจัง
มันยิงแต่ว่ามันอยู่ในอันนั้น damage มันไม่ลดปะแบบ
โอ้ไม่ได้เฮียอะไรกับเพื่อนเลย
มี ulti ดัน
มันมาแบบเลือด
ไปดันไปมีบาลอนใช่ปะดันไป อีนี่ไม่มี ulti อาร์ตี้ไม่มี ulti
มึงแต่กูหมดแล้ว
กูมี ulti
กูเม็ดแล้ว
เม็ดของจริง
ไม่ใช่อะไรกูไม่มีอะไรช่วยเหลือตัวเองเลยตอนเนี้ย
ไม่เหลืออะไรเลย
เพราะเราดันไม่ขึ้นไงเราต้องดันอ่ะ
กูไม่มีอะไรช่วยเหลือตัวเองเลย
ไม่มีอะไรในชีวิตเลย
อุ้ย เลือกกู666เอ้ยเวทกู666สวยมาก
โอเคของกูเต็มแล้ว
อาตินี่
ไปดันกลางมา
จบของกูเต็มดมป๊อปเรียบร้อย
พี่ไปบนนะไม่มี
ฉันมี ulti ฉันมี ulti ถ้าใกล้ตายฉัน ulti อีรักได้ตายเลยแต่มันมีสัญญา
โอเค
เนี่ยตอนนี้อีกแล้ว
ไปดันกลางหน่อยมีบาลอนยังไม่ได้ดันเลยเนี่ยไป
น้องเดี๋ยวมันก็กดตั้งแต่พี่เปิดแล้วไหมล่ะ
รอมันกดอ่ะ
ขอร้องอ่ะขอร้องเลย
เอาบูแป๊บ ตามเดี๋ยวตามไปเอามาเอากลางมาเอากลางมาเอากลาง
ไม่มี
อีกเดี๋ยวรอ
เอเรียมันจะตายนะอีดอกมั่นอะไรขนาดนั้นนะกำลังไปมาแล้ว ธริยาไม่มีนะเอ้ยมีซอนย่ามีค่ะ
โอ้ยอีเจ็บ
รักอยู่ข้างล่าง ไปเอารักดิลองไปเอารักดิ
กูโดนสะเก็ดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
นะ จะไปช่วยอยู่เยพัท
อะไรมึง
ตาย
อะไรมึงเอาเลย
เม็ดเดียว
เฮ้ยกลับบ้านกัน
ไม่ต้องการ
ทัน
พี่ชูกันได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอกูอยู่อาร์ตี้กูอยู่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 
มาช่วยหน่อยจ้ะมาช่วย
มีใครใกล้ตายบ้างมีใครใกล้ตายบ้างบนมันใกล้ตายปะดันต่ออย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับบวกไปเลยอย่า
ใกล้ใกล้
กดเลยกดเลย
ให้มันกลับสู้ได้
ulti เลยมึงกด ulti เลย ulti เลย
เออพี่อย่างนั้นเลยพี่
ulti เลย ulti เลย
ต่อเลย
ulti เลย
ไม่รอดหรอกค่ะ
ชิบหายแล้วอาร์ตี้เอ้ย ฟ้าประทาน
ตีไปตีไปชนะแล้ว
โอเคไม่ไปละ
ใช่ไหมแม่กลับ
กลับไม่ทันหรอกยังไงก็กลับไม่ได้ อะไรอาร์ตี้ทำไมมันอยู่ที่กูอีเฮียเนี่ย
โอ้ เอา
จบ
skill สองกูเมื่อกี้ถ้ามึงตีแล้วมันจะได้ buff
รับอะไรวะ
เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอบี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 บิวเข้าตัว